สวัสดีครับมาพบผมอีกแล้วนะฮะ j&t บ้านสวนนะครับ วันนี้ก็ จะพามาชมทุเรียนนะฮะในช่วงที่กำลังโตและเบ่งพูนะครับ นี่นะฮะ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับแปดยี่สี่นะฮะตอนนี้พูกำลังเบ่งออกมานะครับ อ่า กำลังจะเจริญเติบโตนะฮะนี่นะฮะ นี่นะฮะ ร่องพูของเขานะครับนี่นะข้างๆนี้ฮะกำลังจะโตนะครับ นี่นะฮะ ก็ หลากหลายรุ่นนะครับปีนี้ทำค่อนข้างยากนะฮะ นี่นะครับก็เติมอาหารอยู่เรื่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ใบอ่อนโผล่ด้วยบางสวนก็ใช้ศูนย์ห้าสองสามสี่เป็นตัวกดใบนะครับ แต่ที่นี่ก็มาน้อยนะฮะเลยไม่ได้ใช้ ปุ๋ยศูนย์ห้าสองสามสี่เป็นตัวบล็อกใบนะฮะทำให้ใบเล็กนะฮะ อันนี้ก็ปล่อยตามธรรมชาติแต่ลูกก็อาจจะหยุดโตสักนิดนึงนะฮะจนฝ่าใบเขาจะแก่แล้วก็มีสีที่เข้ม สามารถปรุงอาหารได้เองนะครับ ครับนี่ครับก็ ถ่ายมาให้ได้รับชมกันนะครับ ว่าตอนนี้ทุเรียนระยะขนาดนี้แล้วนะฮะ กำลังโตครับ ระยะขนาดนี้นี่ถ้าท่านใดเดินน้ำ ถึงถึงก็จะพองได้รวดเร็วมากนะครับแต่เดินมากไปเดี๋ยวก็จะกลายเป็นโบเอานะฮะ จะไม่ได้ไซส์เบอร์กล่องนะครับไซส์กล่องก็อยู่ประมาณสามโลนะฮะสามโลครึ่ง สองโลครึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เขา ชอบทุเรียนกลมๆเล็กๆนะฮะใหญ่มากไปก็ไม่ดี เนี่ยนะครับก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ j&t บ้านสวนด้วยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้วุ่นนะครับไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะฮะ เนี่ยนะครับ ก็ ฝากติดตามให้กับ j&t บ้านสวนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ที่สวนทุเรียนนะมาโยงทุเรียนกันยังไม่เสร็จนะ อันนี้เป็นสวนของเจ้านายนะฮะ ที่ว่ามา รับจ้างเขาโยงทุเรียนนะครับก็นี่นะฮะป่าทุเรียนเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ ต้นสูงครับสูง เนี่ยนะครับ ครับผมเดี๋ยวต้องขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ j&t บ้านสวนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ